สวัสดีครับอยู่กับบ่าวใจตะวันนะครับแฟนเพจนะครับมื้อนี้คืออยากกินก้อยครับพี่น้องมื้อนี้ก้อยหมูครับ มาแซ่บๆนำกันครับผม ก้อยหมูมื้อนี้ ของแซ่บของแซ่บอีสานพี่น้อง เนี่ย ก้อยเหนียวก้อยบักนาวเพิ่นว่า หัวหอมครับพี่น้อง